สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับผม BOB VARAKRIT นะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะกลับมานะครับพร้อมกับคอลัมน์ใหม่นะครับคอนเทนต์ใหม่นะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าคอนเทนต์ใหม่นะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์ให้ก่อนนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับคอนเทนต์ใหม่ๆที่เราจะมาเสนอให้เพื่อนๆทุกวันอังคารแล้วก็พฤหัสนะครับในวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตนะครับข่าวสารนะครับในแวดวงการ streetwear แล้วก็แฟชั่นนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆที่บ๊อบบี้คิดว่าน่าสนใจนะครับในช่วงประมาณเดือนหนึ่งถึงต้นเดือนสองที่ผ่านมานะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอดูโพยก่อนนะครับเพราะว่ามีประมาณสิบเรื่องนะครับก็เราจะพยายามสรุปในแต่ละเดือนนะครับว่าสิบเรื่องที่น่าสนใจว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยนะครับ Nike นะครับก็จะเป็นข่าวคราวจาก Nike นะครับกับการ launch นะครับของสินค้าบาสตัวใหม่นะครับอย่าง Cosmic Unity นะครับก็จะเป็นรองเท้าบาสนะครับรักโลกนะครับเพื่อนๆลองดูรูปได้เลยเอาจริงมีความคล้ายคลึงตัว Adidas โฟร์ ดี เหมือนกันนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยทาง Nike เขาได้บอกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของตัววัสดุก็จะมีการเอามาจากวัสดุที่ recycle หรือวัสดุที่ทิ้งแล้วนะครับแล้วก็เอามาใช้งานกับรองเท้ารุ่นนี้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้ง Nike หรือ Adidas เนี่ยที่ผ่านมาในช่วง สองถึงสาม ปีให้หลังเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนไหวหรือ movement ที่ทำเพื่อลดมลภาวะที่เกิดขึ้นจากการผลิตนะครับการเอาของเก่ามา recycle มาเป็นของใหม่นะครับการเปิดโปรเจกต์ให้เอาให้คนเอารองเท้าเก่าไป recycle กับทางแบรนด์โดยตรงนะครับรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็นี่คิดว่าน่าจะเป็นเทรนด์สำหรับอนาคตนะครับรุ่นนี้ที่น่าสนใจไปกว่านั้นเนี่ยไอ้ Cosmic Unity เนี่ยคือเข้ามานะครับสีแรกนะครับก็มีขายในเมืองไทยด้วยนะครับราคาเพียง ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับก็รู้สึกว่ามี Slammer นะครับที่นำเข้ามาแล้วก็ช็อปแล้วก็ Hoop Station นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็เข้ามาสองที่นะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจลองเข้าไปหาซื้อกันได้แล้วเดี๋ยวคิดว่าบ๊อบบี้เนี่ยน่าจะเอารองเท้ารุ่นนี้มาลองใส่เล่นบาสรีวิวให้เพื่อนๆดูเลยว่าเฮ้ยรองเท้าบาสที่ชูในเรื่องของการรีไซเคิลเนี่ยวัสดุเนี่ยมันจะดีแค่ไหนนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกต่อมานะครับจะเป็นวงการแฟชั่น Gucci Doraemon นะครับคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นผ่านฟีดใน Facebook กันแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นการเปิดตัวคอลเลกชันที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับก็ว่าได้นะครับสำหรับตัวบ๊อบบี้เองเพราะว่าปกติอย่าง Gucci เนี่ยคือเอาจริงมันถือว่าเป็นแบบ High End Brand เลยนะครับมีของแพงกระเป๋าใบละหมื่นกว่าแล้วก็มีไอเทมที่แบบเหยียบแสนอะไรพวกนี้นะครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นแบรนด์ street คือไม่ใช่แบรนด์ street คือเป็นแบรนด์ High End ที่คนในแวดวง street เนี่ยให้ความสนใจค่อนข้างเยอะเพราะว่าหลังๆเนี่ยเขามีการทำ collaboration กับหลายต่อหลาย street brand มากๆแล้วก็สินค้าที่เขาออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างถูกใจสาย street ที่ไป High End ค่อนข้างเยอะแล้วก็ที่น่าสนใจไปกว่านั้นเนี่ยคืออันหนึ่งคือมีขายในเมืองไทยนะครับสองคือมันทำออกมาแล้วรู้สึกว่ามันน่ารักดีอะคือมันผสมผสานทั้งความแพงแล้วก็ความเท่ของกุชชี่ในขณะเดียวกันมันก็มีการใช้ตัวละครอย่างโดราเอมอนได้ไม่ดูเด็กเกินไปอันนี้คือรู้สึกว่าดูแล้วเนี่ยชอบหลายๆตัวเลยคือรองเท้าก็ชอบ แล้วก็จะมีรู้สึกว่ามีสเวตเชิ้ตที่เป็นสีน้ำเงินอันนั้นก็ชอบ แต่ว่าตัวอื่นรู้สึกว่าชอบไหมชอบ สวยไหมสวย แต่ว่าเป็นสิ่งที่คิดว่าไม่น่าซื้อมาใช้เองนะครับ ต่อมานะครับก็ยังอยู่ที่ในเรื่องของการ collaboration ละกัน ล่าสุดเห็นนะครับโค้ชมาทำกับแชมเปี้ยนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงที่รู้สึกค่อนข้างประหลาดใจดีกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าแชมเปี้ยนสำหรับตัวตัวตัวเราเองเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นแบรนด์ที่เหมือนแบบ peak มากๆ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งคือจากที่เคยเป็นกระแสแล้วมันก็แบบ drop ไปแล้วก็เหมือนกลายเป็นแบบของ mass แบบ mass มากๆ จนพวกที่ใส่แชมเปี้ยนช่วงแรกเนี่ยตอนนี้คือแทบแทบจะไม่เหลียวมองแชมเปี้ยนแล้วนะครับอย่างน้อยก็ในเมืองไทยนะ แต่ว่าตอนนี้แชมเปี้ยนก็เป็นแบรนด์ที่เหมือนเป็นแบรนด์ mass ที่เราไม่รู้ว่าจะอยู่ยืนระยะได้อีกนานแค่ไหน เพราะว่าจากประวัติที่ผ่านมาเนี่ยคือแบรนด์ที่แบบ peak มากๆ แล้ว drop ลงมา ส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าแม่งตายไปหมด แต่ว่าณตอนนี้ในเมืองไทยคือมีตัวแทนจำหน่าย มีร้านค้า เพราะฉะนั้นนี่ก็อาจจะเป็นก้าวแรกที่ทำให้แชมเปี้ยนเนี่ยอยู่คู่กับคนไทยไปไปได้นานนะครับ อีก collaboration หนึ่งที่น่าสนใจที่เพิ่ง launch ในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาแล้วก็ต้นเดือนนี้ก็คือ Skechers นะครับที่เป็นแบรนด์รองเท้ากับ Chinatown Market นะครับคิดว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะเห็นรองเท้ารุ่นนี้กันไปแล้วก็คือมันเป็นรองเท้ารุ่นธรรมดาของ Skechers นี่แหละ เพียงแต่ว่าความพิเศษคือในกล่องเนี่ยเขาจะแถม ปากกา Sharpie มาให้รู้สึกประมาณ สี่ถึงห้า สี แล้วก็เพื่อเอามา paint รองเท้านะครับทาง Skechers Thailand เองเนี่ยเขาก็เหมือนแจก influ พวกเพจรองเท้านะครับเอ่อ City Boy อ่าแล้วก็เพจอื่นๆ แล้วก็รวมไปถึงพวก influ สาย artist นะครับเอาไป paint รองเท้าก็เห็นแล้วแต่ละคนเนี่ย paint ออกมาได้น่ารักมากเท่มาก ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งสำหรับสาย custom นะครับที่รู้สึกว่าเฮ้ยการไปซื้อของมันลำบากเกินไปก็ไปซื้อรองเท้ารุ่นนี้มาเลยนะครับเจเรมี่ลินนะครับนักบาสเชื้อสาย Asian American ที่เคยดังอยู่ช่วงหนึ่งใน เอ็น บี เอ นะครับที่มีช่วงที่แบบเรียกว่า Linsanity ที่ฟอร์ม top จัดมากๆเนี่ยเจเรมี่ลินตอนนี้เขาได้มีรองเท้าที่เป็นของเขาเองรองเท้า signature ของเขาเอง ซึ่งมาจากแบรนด์ Xtep หรือว่า Step นะครับแต่ว่าใช้ใช้ตัว X แทน รู้สึกว่าออกมาเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า สีด้วยกัน แล้วก็ราคาถ้าตีจากราคา retail เมืองนอกเนี่ยรู้สึกว่าไม่เกิน สามพัน บาทนะก็ถือว่าถูกมากๆ ก็คิดว่าทำออกมาเพื่อตีตลาดแบบ mass มากๆ ไม่รู้ตีตลาดจีนหรือตีตลาดประเทศไหน แต่ว่าก็น่าสนใจแล้วก็ก็ถือว่าเป็น opportunity ที่ดีของ Jeremy Lin นะครับก็ไม่รู้ว่าเมืองไทยจะมีใครเอาเข้ามาหรือเปล่านะนะล่าสุดนะครับอันนี้อันนี้อาจจะไม่เชิง street มากเท่าไหร่ แต่ก็เพื่อนๆน่าจะได้เห็นว่าเอ้ยมีการทำลายสถิติโลกนะครับของการขายการ์ดโปเกมอน ซึ่งขายได้ตีเป็นเงินไทยเนี่ยสิบสี่ ล้านบาท บางคนแบบเฮียขายโปเกมอนเฮียอะไรวะขายได้ สิบสี่ ล้านบาท ซึ่งความน่าสนใจเนี่ยมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับความน่าสนใจคือคนที่ขายเนี่ยเป็นคนไทย คนขายเนี่ยเป็นเป็นคนไทยที่อาจจะอยู่ในอเมริกา แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเล่นของพวก street นะครับก็คือเหมือนจากการเป็น reseller ขายของ street แล้วก็เหมือนมาจับพลัดจับผลูเหมือนศึกษาในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของ ที ซี จี Trading Card นะครับก็เลยได้ขายได้นะครับก็รู้สึกเป็นการ์ดชาลิซาร์ดที่ถูกคัดเกรดว่าเป็นเกรดสิบรู้สึกว่าน่าจะมีแค่ใบเดียวที่ที่มีในโลกนะครับก็เลยขายได้ราคาแพงนะ ครับจำนวนเงินเยอะมากนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปศึกษาดูได้นะครับ แล้วก็ข่าวที่ เจ็ด นะครับ ก็เกี่ยวข้องกันนะครับ ก็เป็น collaboration อีกหนึ่งอันนะครับ ก็เป็นการ collab นะครับของโปเกมอนกับ Levi's นะครับ กางเกงยีน Levi's นะครับเอ่อเห็นแล้วนะครับ ก็หลายๆตัวค่อนข้างน่ารักมากๆนะครับสำหรับแฟนๆโปเกมอนนะครับ ก็อาจจะเป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งที่ต้องมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็จะมีพวกเสื้อกางเกงยีนนะครับ ก็เห็นชุดหนึ่งที่เป็นสีเขียวเป็นแจ็คเก็ตอ่ะ อันนั้นเนี่ยค่อนข้างน่ารักนะครับ แต่ก็อาจจะใส่ยากนิดหนึ่ง ไม่รู้ว่าเมืองไทยจะมีเข้ามาหรือเปล่า ยังไม่รู้วันกำหนดขาย แต่ว่าเริ่มมีข่าวเริ่มมีภาพหลุดออกมาให้เพื่อนๆได้เห็นกันเรื่อยๆแล้วนะครับ อ่ะโอเค เราจะไปข่าวที่ แปด นะครับ อันนี้อาจจะไม่ใช่ข่าวใหม่มากนะครับ แต่ว่า Jerry Lorenzo นะครับ ที่เป็นเจ้าของแบรนด์ Fear of God นะครับ รู้สึกว่าล่าสุดนะครับ ย้ายนะครับ ค่ายจาก Nike ไป Adidas นะครับ เป็นอีกคนนึงนะครับที่ย้ายนะครับจากจาก Nike มา Adidas อันนี้คือในช่วง ห้า ปีให้หลังเนี่ย ก็รู้สึกว่าจะเกิดเทรนด์นี้บ่อย ก็เอาจริงไม่ชัวร์ว่าภายใน Nike Headquarter เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น หรือมันแค่หมดสัญญาแล้วไม่ต่อหรืออะไรยังไงก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีคานเย่นะครับที่ย้ายจาก Nike ไป Adidas แล้วก่อให้เกิดแบบคือทำให้ Adidas เนี่ยกลับมาได้เพราะตอนนั้นคือ Nike แบบพีคมากและ Adidas คือแบบต่างชั้นกันมาก แต่ว่าพอมีการย้ายค่ายปุ๊บเนี่ย Adidas กลับมาตีตื้นล่าสุดรู้สึกก็จะมีชอนนะครับ Wotherspoon จาก Nike แล้วก็มีปัญหาอะไรกันสักอย่าง แล้วก็ย้ายไป Adidas ล่าสุดมาทำให้ ASICS ก็นี่ล่าสุดคนที่สามนะครับก็ไม่ชัวร์ว่ายังไง แต่ว่าถ้าดูจากพวกยอดขายของพวก Collection Fear of God ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลก็ได้ เพราะว่า Fear of God Nike เนี่ยเอาจริงๆมันก็ไม่ได้รับการตอบรับเท่าที่หลายๆคนอาจจะคาดไว้ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเจอรี่โลเรนโซกับ Adidas เนี่ยมันจะออกมาเป็นเวอร์ชันไหน จะออกมาเป็นสินค้าแนวไหน ยังจะเป็นบาสเกตบอล inspire อยู่หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับอ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าใหม่นะครับ ที่ส่วนตัวมองว่าน่าสนใจมาจาก Nike เหมือนกันนะครับ ชื่อ Nike Go Fly Ease นะครับ หลายๆคนน่าจะเพิ่งเห็นเมื่อสัปดาห์นี้เองนะครับ คือมันเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับจาก Nike ที่ออกแบบรองเท้ามาเพื่อที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้มือนะครับ เป็นตัวช่วยในการใส่รองเท้า ก็คือแค่วางรองเท้าไว้ เราใส่ปุ๊บเสียบเสียบเสียบเข้าไปแล้วก็เดินได้เลย เวลาถอดนะครับ ก็ถอดโดยที่ไม่ต้องใช้มือนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเหมือนทาง Nike เขาก็บอกว่าเอ้ยเขาผลิตรองเท้ารุ่นนี้ออกมาเนี่ยเพื่อสำหรับคนที่อาจจะมี disability เหมือนอาจจะแขนไม่มีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็คือให้เข้าถึงคนกลุ่มนั้นได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ยังไม่มีการขายในวงกว้างนะครับ คิดว่าในช่วงแรกเนี่ยน่าจะเปิดขายหรือว่า seeding ให้กับกลุ่มคนคนจำพวกหนึ่งโดยเฉพาะก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าได้รับ feedback ดีก็อาจจะค่อยวางขายให้กับ general public หรือว่าให้คนทั่วไปนะครับ เป็นอีกอันนึงที่น่าสนใจเพราะส่วนตัวเนี่ย ถ้าเรามาดูรองเท้าของบ๊อบบี้ทั้งหมดทุกคู่ที่เป็นรองเท้าไม่ใช่กีฬาเนี่ย คือเราจะผูกรองเท้าให้หลวมๆอยู่แล้ว ใส่เข้าไปได้เลย เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ตอบโจทย์นะครับไลฟ์สไตล์ของหลายๆคนก็ได้ สุดท้ายนะครับ คนไทยนะครับออกหนังสือนะครับ Streetwear ที่ชื่อ Curators นะครับ ซึ่งเท่าที่ทราบข่าวได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ ไปทั่วโลกนะครับ มีคนจากอเมริกา คนจากหลาย ๆ ประเทศนะครับ ทักเข้ามาหา Curators นะครับ เพื่อติดต่อขอซื้อนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าดีใจมากนะครับ กับการเห็นความสำเร็จของรุ่นน้องนะครับ ในวงการ streetwear บ้านเรา คนไทยด้วยกันเองเอ่อยังเห็นได้ชัดนะว่าจริง ๆ แล้วในเรื่องของการทำ magazine เนี่ย คือถ้าทำออกมาได้ดีพอ คือไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับอะไรเนี่ย มันก็ยังขายได้ เพราะว่าสื่อสิ่งพิมพ์คิดว่ามันเป็นอะไรที่มันสะสมได้ มันมีคุณค่าทางจิตใจ ก็นั่นแหละหลักๆ นี่ก็จะเป็นสิบข่าวที่น่าสนใจนะครับที่บ๊อบบี้รวบรวมมาให้นะครับในช่วงเดือนหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าครั้งต่อไปเรารวบรวมอะไรมาได้นะครับ ครบ สิบ เรื่องหรือที่น่าสนใจหรือครบเดือนเนี่ย เราก็จะเอามารวบรวมให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกโดยที่ไม่ต้องไปนั่งหาข่าวกันเอาเองนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อ่าแล้วก็กดแชร์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกด้วยว่าเฮ้ยครั้งหน้าเนี่ยอยากได้หัวข้อเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้าง เพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับ ถ้ามีข้อมูลที่ผิดพลาดยังไงก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคิดเห็นเกี่ยวกับข้อมูลในวันนี้ยังไงนะครับเอ้ยรู้สึกสนใจข่าวไหนอะไรยังไง เขียนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ